น้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเรามากกว่าปกติทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเราเนี่ยเสื่อมไปทีละนิดทีละนิดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ อวัยวะต่างๆเนี่ยจะเสื่อมลงถ้าคุณเป็นเบาหวาน prediabetes คือกลุ่มเสี่ยง มันไม่สูงถึงเกณฑ์ที่จะเป็นเบาหวาน แต่มันเกินเกณฑ์ของคนปกติ มันจะประมาณ 5.6 ถึง 6.4 อย่างเงี้ยค่ะ เพราะคนเป็นเบาหวาน A1C จะ 6.5 ขึ้นไป fbs fasting blood sugar เกิน100ไปนิดหน่อย ไปจนถึง 125 ซึ่งคนปกติเขาจะมีแค่100เดียวไม่เกิน นั่นแปลว่าคุณเริ่มมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน คุณต้องเริ่มปรับพฤติกรรมแล้ว แบบที่ฮิตๆแล้วคนรู้จักกันทั่วไปก็คือ type 1 type 2 type 1 เนี่ยคือตับอ่อนเนี่ยไม่ผลิตอินซูลินเลย เขาจะต้องใช้วิธีฉีดอินซูลินเข้าร่างกาย เบาหวานแบบที่2เนี่ยตับอ่อนคุณอะผลิตอินซูลินได้ แต่ ผลิตน้อยไม่พอค่ะ คุณอาจจะทานเยอะไปเห็นไหมทานแป้งเยอะไป น้ำตาลก็เต็มไปหมดเลย ตับอ่อนเนี่ยเขาก็จะผลิตอินซูลินออกมาผลิตออกมาแต่ผลิตไม่พอไม่ทัน type 2มี2แบบอีก คือมิกกี้แบบแรกที่บีบอกว่าตับอ่อนผลิตไม่ทันใช่ไหม แบบที่2เขาผลิตออกมาแล้ว แต่เซลล์ไม่รับเขาเรียกต้านอินซูลิน แล้วทำยังไงล่ะ ไตมาเป็นพระเอกค่ะ ไตมาช่วย ไตก็จะพยายามกำจัดน้ำตาลเนี่ยออกไปจากเลือดให้ นั่นคือเหตุผลนะว่าทำไมเราถึงต้องปวดฉี่บ่อยๆ คนเป็นเบาหวานอ่ะ เพราะว่าไตพยายามจะขับน้ำตาลออกจากเลือดให้คุณ พอตอนที่เราฉี่บ่อยๆเนี่ยน้ำในร่างกายเราก็เสียไปด้วยถูกไหมนั่นคือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งทำไมคนเป็นเบาหวานถึงหิวน้ำไตเนี่ยทำหน้าที่เป็นพระเอกไงปรับ สมดุลของเหลวในร่างกายดังนั้นไตก็ทำงานหนักเห็นไหมแล้วในที่สุดไตก็จะพังที่บีพูดว่าเดี๋ยวโรคที่ตามมาคือไตเสื่อม